นำความมวลแล้วขอให้รวยรวยมาเต้นหน้าหานมีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยละกันทุกทุกคน เอายกเลยนะ ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยแล้วโอ้โหดังมากๆเลย ผู้สาวพวกเธอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แลกเลวทำเลวอย่างใดแค่เป็นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยและเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้ยาดานินทาลูกไผ่พอมีสุขใจละสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาแล้วเพียงแต่ขอมาเอาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานไล่ลายเราเราก็ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์และยกก่อนจังเป็นจังไปออกอาการสุมพวกเธอนำกันมาเดินมา มู เอวมาเอวมา ด้านหลังช่วยหน่อยค่ะด้านหลัง ผู้สาวพวกเลิกขอเสียงหน่อยแล้ว เออโอ้โหเห็นแล้วหนึ่งคน โบกไม้โบกมือด้วย ผู้สาวพวกเลิกขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แลกเลวทำเลวอย่างใดแค่เป็นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยและเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้ยาดานินทาลูกไผ่ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาและเพียงแต่ขอมาเอาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานลายลายไม่มีไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์และยกก่อนจังเป็นฟังคอยออกอากาศสุ่มพวกเธอนำกันมาเดิมมา มัวชมรมพวกเธอนำกันเอวนี่ทำด้วยอะไรคะเนี่ยโอ้โหควงด้วยควงด้วยควงด้วย แม่เอ้ย เฮ้
เรียกเอวทอร์นาโด
เดี๋ยวสักครู่นะคะ หนูอยากรู้มากเลยข้องใจ
ทำไมครับ ข้องใจอะไรครับ
นั่นมันคือถุงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ถุง
พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหม คืออะไรอ่ะ
รถด่วนรถด่วน
จริงปะ
ใช่รถด่วน
นี่จากช่องข่าวไทยรัฐหรือเปล่า
ไทยรัฐทีวี
หนูแกล้งแซวบอกว่าถ้าวันนี้มาต้องซื้อหนอนมาฝากหนูด้วยนะ
รถด่วนไปเรียกหนอนทำไมล่ะ
รถด่วนนะคะ
รถด่วน
หนูรีวิวก่อนได้ปะ
รีวิวครับ
เขาซื้อมาให้แล้วอ่ะพี่
ของแท้นะครับเป็นของแท้นะฮะของแท้ลองดูลองดูลองดู
กินไหมคะแม่
ลองไหมครับ
ทานไหมคะ
ทานไหมฮะ
กินด้วยกันไหม เอาไหมอันหนอนน้อย พี่กินไหม
รู้ได้ไงนอนน้อย
นี่
ผมไม่กล้า
หนูเดี๋ยวหนูขอพี่ไหนๆพี่เขาซื้อมาแล้วรีวิวสักนิดหนึ่ง
อ่ะลองดู
สักคำสักคำ
สักคำ
อร่อยมาก พี่หนูขออีกได้ไหม
ทำไมครับ ขออะไรฮะ
มันน้อยไปอันเนี้ย
ถ้าใหญ่ๆต้อง
น้อยไป ใหญ่ๆไม่ต้องหันไปทางนี้ คนนี้ตัวใหญ่อย่างเดียว ขอโทษนะคะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณค่ะ หนูรีวิวกินให้แล้วขอบคุณพี่นันไทยรัฐทีวีด้วยละกันนะคะ
ของรางวัลที่มอบให้ ครับผม
น่ารักมากๆเลยเดี๋ยวหนู
รถด่วนนะฮะ
เดี๋ยวหนูไปซื้อปลาหมึกย่างคืนให้นะ
มีแลกเปลี่ยนด้วย
แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
ฝากร้านน้ำสักนิดหนึ่งได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ร้านน้ำซ้ายมือของพวกท่านเนี่ยร้านน้ำอร่อย
นั่นขวามือหรือซ้ายมือ
ถ้านั่งหันหน้ามาทางนี้ซ้ายมือขวามือเรา
ขวามือเรา ซ้ายมือของผู้ชม
พวกท่านใช่ร้านน้ำที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยระดับโลกครับสั่งตรงมาจากออสเตรเลีย
จริงหรือเปล่าคะ ค่ะ
ครับกินวันนี้อร่อยปีหน้า
โอ้ ไหนขอลองชิมสักถุงได้ไหมคะ
กินน้อยเป็นกินน้อยเป็นยาระบายถ้ากินเยอะเป็นยาถ่าย
โอ้
น้ำร้านนี้ไปซื้อเลย
สรรพคุณนี่ดีเลิศ
เยอะมากขนม
ไม่เหมือนใคร
ครับขนม
แบบนี้แหละถึงจะขายดี
ขนมปังเขาก็มีสโลแกนนะ
สโลแกนว่า
ขายกันกระฉูดบูดก็ยังขาย
โอ้ย
ร้านของเซเบนเขาบอกให้โฆษณาให้หน่อย
อะไรงั้นไปชิมของเขาหน่อยนะคะ อะไรที่มันแปลกๆนะส่วนมากมักจะดังแล้วก็คนจะกินเยอะค่ะช่วงนี้
ครับผม อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเพลงเพลงนี้ให้กับแม่ๆพี่